ปิดเทอมนี้ซื้อขนมมารีวิว สามพัน กว่าบาท สามพันสี่ร้อยสาม บาท ใครอยู่จันทบุรี อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย เพราะว่าขนมในวันนี้พี่ซื้อมาจากจังหวัดจันทบุรี น้องๆอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะ เริ่มกันที่ร้าน ซี เจ ร้านนี้นะกำลังมาแรงเลยหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบเพราะว่ามันมีสินค้าป้ายเหลืองหรือว่าลดราคาเยอะมากๆ และพี่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันเดี๋ยว ที่ ซี เจ ซื้อมาทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด บาท อันนี้คือรวมราคาลดแล้วนะ สำหรับคลิปนี้พี่จะมารีวิวให้ดูทั้งหมดเลยว่าปิดเทอมนี้ พี่ซื้ออะไรเตรียมมารีวิวบ้าง และถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้พี่รีบรีวิวอันไหนก่อนเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย พามาสองร้านแรกก็คือ ซี เจ นะที่จังหวัดจันทบุรี ซื้อมาทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด บาทนี่ให้ดูก่อนมีขนมแปลกๆที่พี่ก็ยังไม่เคยกินนะ แล้วก็อันนี้มีหมีสองสีหรือเปล่า อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยซื้อแบบลดราคามาด้วยนะ มีขนมยุค เก้าสิบ ด้วยอ่ะ เออที่ ซี เจ เขาขายขนมยุค เก้าสิบ ด้วยนะเนี่ย มีมินิคิตตี้โคนี่ซื้อมาคู่กันเลย อันนี้อันละสิบ บาทนะเพื่อนๆ ราคาถูกอ่ะที่ ซี เจ และอันนี้พี่ก็ไปเจอแปลกๆนะ เป็นสินค้าป้ายเหลืองราคาพิเศษ ยี่สิบ บาท ข้างในแถมฟรีสติกเกอร์ด้วยนี่อันนี้ก็น่าสนใจ นอกจากนี้ก็ยังมี Crispy Choco Cup นะ นี่ อันนี้น่ากินมากเลย ราคา หกสิบสอง บาท อันนี้ก็เป็นสินค้าป้ายเหลืองนะลดราคาแล้ว ยังมีตัวหนอนด้วย อันนี้ยังไม่เคยกินนะ เป็น Sour Warm Blueberry and Peach จริงๆมันมีอยู่หลายห่อหลายสีนะ แต่ว่าพี่เลือกแบบนี้มา นอกจากนี้ก็ยังมีเอย่า มีขนมสายไหมโคลา ซึ่งอันนี้พี่เคยกินเมื่อนานมาแล้ว อยากจะกลับมากินอีกเหมือนกันเหมือนอันนี้เลยที่เป็นขนมยุค เก้าสิบ นะเพื่อนๆคิตตี้บอยเนี่ย แต่อันนี้ไม่รู้ว่ายุคไหน อันนี้น่ากินมาก จริงๆเขามีผลไม้หลายอย่างแต่ว่าพี่เลือก mango มาเพราะจะได้เล่นสีเหลือง mango <laughs> เป็นวุ้นนะอันนี้ แล้วก็อันนี้น่าสนใจเหมือนกันชานมไข่มุก ยังมีแตงโมแตงโมแตงโมเขาบอกว่าเป็นคุกกี้กลิ่นแตงโมนะเพื่อนๆพี่ไม่รู้ว่าข้างในเปิดมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นรูปแบบนี้เลยหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน และอันนี้คือจ้าจ้า เพื่อนๆ อันนี้ลดราคาอยู่ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดซื้อตอนที่ไม่ลดราคาเนี่ยกี่บาท แต่ว่าพี่ซื้ออันนี้มาราคา สิบห้า บาทเท่านั้น นี่เป็นข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวนะ และที่สำคัญเขาแถมอุปกรณ์การเรียนนะ มีเซตดินสอสีแท่งยางลบอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง เออ ใครอยากดูอันนี้คอมเมนต์มาไว้เลย แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม มีน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ปิดเทอมหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วย และที่สำคัญคือ chocolate ดูไบบอกเลยว่าไปตามหาที่เซเว่นน่ะไม่เคยเจอเลย แต่ว่าพี่เจอที่ ซี เจ แต่ว่าพี่แช่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้เป็นเค้ก chocolate ดูไบ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะรีบรีวิวขนม ซี เจ ก่อนเพราะมี chocolate ดูไบเนาะที่มัน ต้องรีบกินไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารีบรีวิว พี่ไม่รู้ว่า chocolate ดูไบที่เซเว่นน่ะมีใครเคยซื้อทันบ้างนะ พี่พยายามไปหาหลายสาขาแล้วแต่ว่าไม่เจอนะ และอย่างต่อไปพี่ซื้อมาจากที่โลตัสนะห้างโลตัสใหญ่แล้วก็ห้างบิ๊กซีใหญ่นี่ที่จันทบุรีนะคือไปตะเวนหาขนมแปลกๆหรือว่าขนมที่น่าสนใจรวมไปถึงขนมที่แบบพี่เคยกินแล้วเห็นแล้วเอ้ยคิดถึงอยากจะกลับมากินอีกก็มีเยอะมากๆเดี๋ยวเราเริ่มจากโลตัสก่อนนะอันนี้ซื้อมาจากโลตัสจันทบุรีนะคะขนมจากโลตัสเดี๋ยวให้ดู ขนมจากห้างโลตัสนะพี่ซื้อมาทั้งหมดนี้นะสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้นี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตกชิ้นละสิบเจ็ดบาทห้าสตางค์คือรอบนี้พี่จำราคาไว้แล้วด้วยติดราคาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าแต่ละอย่างที่ซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่เนาะแล้วอันนี้น่าสนใจมากๆนี่เป็นน้องหมีแพนด้าเออมีใครเคยดูหมีแพนด้าตัวจริงหรือเปล่านอกจากนี้นะครับก็ยังมีอันนี้ที่พี่เคยกินแล้วเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากจะกินอีกนะนี่คือปลาเวเฟอร์สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้เป็นนี่ chocolate จริงพี่เคยซื้อแบบนี้ที่เซเว่นด้วยนะกินมีเฟรนช์ฟรายนะมีเบอร์เกอร์เดี๋ยวรอดูขนมเซเว่นด้วยนะเพราะว่ามียี่ห้อนี้อีกเยอะเลยอันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆถึงกับซื้อมาสองกล่องเลยนะมันน่าจะเป็นของเล่นเห็นปะไข่ไดโนเสาร์แล้วก็เป็นของกินด้วยอันนี้คือมิกกี้เมาส์นะเป็นแบบเบอร์เกอร์เพื่อนๆมีช็อกโกคิดอันนี้เคยรีวิวกินกับคุณแม่ด้วยแต่รอบนี้สงสัยจะกินคนเดียว อ่ะอันนี้ก็พิซซ่าอีกอันนึงคือความสวยความงามนะเพื่อนๆบาร์บี้ไม่รู้ว่าข้างในเป็นลูกอมหรือมีของเล่นอะไรอีกหรือเปล่านะและที่สำคัญนี่จ้าเป็นลิปสติกเออเดี๋ยวจะเป็น beauty blogger และรีวิวแต่งหน้ากันบ้าง <laughs> อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจนะสรุปกันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับโลตัสนะพี่ซื้อมา สี่ร้อยสิบเจ็ด บาททั้งหมดนี้ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทนี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูขนมจากบิ๊กซีเราซื้อมาจากห้างบิ๊กซีเป็นแบบกล่องๆมาด้วยอู้อันนี้น่ากินของที่บิ๊กซีน่าจะมีประมาณสิบอย่างนะบิ๊กซีซื้อมาทั้งหมดสามร้อยสิบ บาทนะเพื่อนๆมีอันนี้น่าสนใจเป็นลูกอมชินจังนะเพื่อนๆที่สำคัญคำถามกวนๆด้วยอยู่ในห่อลูกอมนะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นคำถามกวนๆกันกับชินจังแล้วก็มีลูกอมพุชป๊อปแล้วก็นี่เป็น chocolate ที่ยังไม่เคยกินในรูปแบบนี้นะอีกอันหนึ่งแปดสิบห้าบาทนี่ซึ่งมันน่ากินมากๆอันนี้ต่อมาคือจาจาโฮมแล้วก็ มี Thai cooking set เป็นน้องแมวกำลังทำอาหารอยู่ข้างในน่าจะเป็นของเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ยังมีอันนี้ mini crispy chocolate นะ เป็น chocolate เต่าทองเป็นรูปใบไม้สีแดง เหมือนพี่อะเคยกินรูปใบไม้สีเขียวแล้วนะ อันนี้ก็เคยกินแล้วเหมือนกัน มันก็ยังอยู่นะ เคยกินเมื่อหลายปีแล้วถ้าจะไม่ผิดเนี่ย นี่เป็นคัพเค้กยี่ห้อนี้เขาก็จะมีเป็นแนว chocolate ใหม่ๆ แปลกๆมาอยู่ตลอดเลย แล้วก็อันนี้คือจูปาจุ๊บส์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ราคา สิบสอง บาท โอเค ถัดจาก Big C เดี๋ยวพี่พาไปดูที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อันนี้ซื้อของเล่นน่าสนใจหลายอันเลยสวัสดีมาต่อกันที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อันนี้ก็ซื้อมาจากที่จันทบุรีนะ สาขาอยู่ในโลตัสนะเพื่อนๆ ปืนฉีดน้ำช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วด้วย เตรียมพร้อมหรือยัง <laughs> ใครไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย อันนี้คือสลามนะเพื่อนๆเป็นสลามส้วม มันน่าสนใจมากเลยนะ จริงๆมันมีหลายสีด้วยแล้วพี่หยิบสีนี้มา นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นถุงไดโนเสาร์สุ่มนี่ที่เอามาทุกสีเลยที่มีอยู่นะ เพราะว่ามันราคาไม่แพงมากประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาทนะ อันนี้ราคาไม่เท่ากันด้วย ต่อมาคือสัตว์เรืองแสงเพื่อนๆ อันนี้ก็ดูน่าสนใจนะ แล้วพี่ก็เอามาทั้งหมดสี่ห่อเลย อันนี้น่าจะเป็นจิ้งจกหรือไม่ก็ตุ๊กแกนะเนี่ย แล้วก็มีจระเข้นะ มีเต่าเรืองแสง แล้วก็นี่สัตว์สี่ตัวห่อนี้แพงสุด สามสิบเก้า บาท เพราะว่าถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ยจะราคา สิบห้า บาทนะ แล้วก็มีจระเข้อีกอันนึง แต่เป็นจระเข้ที่ข้างในคือสลามอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยมันน่าสนใจมากๆ ใครที่ชอบดูของเล่นด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ดีเท่ได้นะ เพราะว่าพี่ดีเท่เนี่ยก็อาจจะทำรีวิวรวมกับขนมไปเลยเป็นของเล่นบวกกับขนม หรือว่าใครชอบเล่นของเล่นอะไรแล้วมันน่าสนใจก็ลองคอมเมนต์มาได้เผื่อพี่เนี่ยจะได้ไปหาซื้อแล้วก็เล่นตามน้องๆด้วยนะ พักกันสักแป๊บหนึ่งขอ recheck กันหน่อยนะ ความรู้รอบตัว เออ วันนี้มีเกมมาให้เล่นให้เพื่อนๆลองทายดูนะ อันนี้ลงไว้ที่เพจพี่ทีเท่นะ ลองทายกันมาว่าขนมที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือขนมอะไรนะ แล้วพี่ก็มีคำใบ้ให้ว่ามันคือไอศกรีม เออ อันนี้คือคำใบ้ อ่าลองทายกันเข้ามานะว่าคืออะไร แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกัน เฉลยในคลิปนี้นี่แหละอ่ารอติดตามได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมกันต่อ นั่นก็คือเราไปที่แมคโครเลยซื้อเป็นแบบแพ็คเป็นแบบโหลมาเลย แล้วเดี๋ยวเรารีวิวเสร็จก็คือจะเอาไปขายที่ร้านแม่ด้วยนะ ใครที่อยู่ใกล้ร้านแม่เนี่ยก็อย่าลืมรีบมาซื้อเลย พี่ลืมบอกนะที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะซื้อมาทั้งหมดเนี่ยขนมเอ้ยของเล่นนะเพื่อนๆซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าบาทนะ นี่คือขนมที่ซื้อมาจากห้างแมคโคร แล้วบอกเลยว่าที่ห้างเนี้ยซื้อมาเนี่ยใช้จำนวนเงินเยอะสุดนะใช้เงินไปถึงเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทที่มันแพงเพราะว่าเราซื้อเป็นแบบยกแพ็คมาเลยนะเขาไม่ได้ขายแยกชิ้นเนาะเขาขายเป็นแบบแพ็คเพื่อเอาไปขายต่อนี่ก็จะเหมาะกับเอาไปขายต่อที่ร้านแม่มากๆแต่ก็จะมีขนมบางอย่างนะที่ โคตรน่าสนใจอ่ะเพื่อนๆนี่มีอยู่ขายอยู่ในแมคโครนะมันเป็น Milk Flavor Biscuit บิสกิตนมอัดแท่งแล้วก็เป็นปราสาทเจ้าหญิงดิสนีย์เพื่อนๆแต่ละอันเนี่ยพี่ติดราคาไว้หมดแล้วนะใครที่อยากจะรู้ราคาเนี่ยรอติดตามได้เลยนี่นะกังหันเ jelly ซูชิอันนี้เป็น jelly ทรี ดี แบบใหม่นะเพื่อนๆเขาเปลี่ยน packaging นะเพื่อนๆคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบลูกผลไม้แล้วเราก็กัดหรือว่าเราดึงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมาในรูปแบบถุงแล้วน่าจะฉีกแล้วก็กินได้เลยเดี๋ยวอันเนี้ยเราก็ค่อยมาดูกัน อีกหนึ่งองุ่นอันนี้เป็นของแบรนด์ยูปี้เพื่อนๆอันเนี้ยเป็นองุ่นแบบนี้พี่ยังไม่เคยกินลิปสติกมาอีกแล้วและอันนี้น่าจะครบทุกสีเลยก็อันนี้เป็น Happy Gummy นะครับเพื่อนๆแบรนด์นี้พี่ก็ยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวเราก็มาเปิดดูกันที่สำคัญอันนี้น่ากินทาบี้เหรอเป็นรูปยักษ์นะ ข้างในมันมีขนมหลายอย่างน่าจะเก็บไว้กินเองทั้งหมดนะเพื่อนๆไม่น่าจะมีแบ่งขายแล้วก็อันนี้ โอ้โหอย่างใหญ่อะแล้วเป็นแบบกระปุกออมสินด้วยนะ milk candy ลูกอมที่เป็นนมกล่องแดงอะเพื่อนๆเคยกินไหมแต่อันนี้แบบ ดูดิน่าสนใจอะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงถ้าเกิดมันแบ่งขายได้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอามาแบ่งขายด้วย และอันนี้โคตรน่าสนใจและยังไม่เคยลองนะเป็นของยูปี้นะ My Watch นะเป็นนาฬิกาเพื่อนๆนี่ jelly นาฬิกาพี่ไม่รู้ว่ามีอันไหนที่น้องๆเนี่ยเคยกินหรือยังนะถ้าเคยกินแล้วก็สามารถคอมเมนต์มา spoil ได้เลยว่าแบบอันไหนอร่อยชอบอันไหนหรือว่าซื้ออันไหนบ่อยมากเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยอีกอันนึงก็น่าสนใจนะ Lollipop with Popping Candy นี่เห็นไหมมีตีนมีนิ้วมีระเบิดเออไม่รู้ว่าเป็นแบบสุ่มหรือเปล่าหรือว่าเปิดมาเป็นรูปตามห่อเลยอันนี้ก็ไปมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนี่คือขนมที่ซื้อมาจากห้างแมคโครนะเพื่อนๆซื้อมาทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาททั้งหมดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทเลยนะใครอยากดูขนมอันไหนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนเลยยังไม่หมดนะเพื่อนๆพี่ไปที่ห้างเซ็นทรัลจันทบุรีมาด้วยนะแล้วก็เข้าไปที่ร้านท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ นี่ให้ดูว่าซื้อขนมแปลกๆเป็น feel ขนมต่างประเทศเยอะมากนะขนมญี่ปุ่นขนมเกาหลีอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ก็จะเหมือนขายขนมนำเข้าหลายอย่างเลย และที่ Tops ห้างเซ็นทรัลจันทบุรีนะฮะซื้อมาทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก บาทนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูสองอย่างนี้ก่อนที่น่าสนใจ ซื้อมาสองแบบเลย มีนี่ด้วย เออมันน่ารัก มีขนมยุค เก้าสิบ เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจออันนี้ในห้าง Tops นะ มี คิว คิว gummy มีอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะเพื่อนๆ ราคา หกสิบเก้า บาทนะอันนี้ มีอันนี้ อันนี้ก็น่ากิน แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยจิ๋วๆ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เคยกินหรือยังนะ อาจจะเคยซื้อที่ดองกี้หรือเปล่า อันนี้น่ากิน อันนี้แตงโม watermelon flavor and lemon flavor นะ เป็นสองรสชาติ ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยออกมาเป็นรูป jelly แตงโมเลยหรือเปล่า แล้วก็เป็นโอริโอมินิ นี่เรามีโอริโอด้วยเพื่อนๆ แล้วก็นี่จะเป็น gummy มิกกี้เมาส์ก็มีหลายอย่างน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับที่ห้าง Tops พี่ไปซื้อมาจากเซ็นทรัลจันทบุรี โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะรีวิวขนมต่อไป เพราะว่ามันจะเยอะมากๆ นั่นคือขนมเซเว่นนะเพื่อนๆ พี่ซื้อจากเซเว่นเนี่ยทั้งหมด สาม ที่เลย เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเฉลยกันก่อน ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มีใครเล่นเกมทายขนมกับพี่บ้างนะ และมันคือเดิมไอติมผีเสื้อนี่มีใครตอบถูกบ้าง อันนี้ก็จะเป็นไอติมที่แบบพี่กินบ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าแบ่งกินได้หรือว่าจะแบ่งกับเพื่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวขนมเซเว่นกันต่อเลย มาจากมาขนมเซเว่นอย่างที่บอกไปนะว่าพี่ซื้อขนมเซเว่นทั้งหมดสามสาขาเลยที่จังหวัดจันทบุรีนะก็คือไปตระเวนหาขนมแปลกๆใหม่ๆหรือว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าไปจันทบุรีทั้งทีนี่คือแวะครบเลยมั้งเนี่ยไม่รู้ว่ามีร้านไหนที่พี่ยังไม่ได้แวะที่มีขนมน่าสนใจเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะใครที่อยู่จันทบุรีหรือว่าจังหวัดเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ได้เหมือนกันว่าที่จังหวัดของตัวเองเนี่ยมีขนมอะไรแปลกๆมีขนมอะไรที่น่าสนใจเผื่อพี่จะไปตะเวนตามหามาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละสาขาเลยพี่อาจจะจำไม่ได้นะว่าสาขาไหนราคาเท่าไหร่แต่ว่าสามสาขาเนี่ยที่ซื้อมาขนมเซเว่นนะรวมกันทั้งหมดเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทเออ มาดูอันสาขาแรกก่อน ซึ่งพี่ก็ติดราคาไว้ทั้งหมดแล้วรอบนี้พี่ก็จะบอกราคาด้วยเหมือนกันนะว่าแต่ละอย่างที่ซื้อมาเนี่ยราคาเท่าไหร่และสำหรับสาขาแรกที่ซื้อมาอย่างแรกเลยนี่มีเนย Butter Bear เป็น chocolate แบรนด์ Choco City เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับว่าไปแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีอะไรแปลกๆแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็ยังมีอันนี้เป็น Playmore Noodle Cups Pudding นะนี่เดี๋ยวเราจะมาทำพุดดิ้งกินกันด้วยน่าสนใจมากๆอันนี้คือ Twin Choc Lipstick นี่เราจะมาเสริมสวยกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ยังมีเป็น jelly หอยนะ jelly เปลือกหอยนะน่ารักมากมีเป็น jelly ไก่ด้วยจากมีน่องไก่ปีกไก่นะมี Chupa Chups Play Tennis ที่พี่ก็เจอแล้วมันน่าสนใจ อันนี้เป็น Sweet Potato Gummy นะของ Playmore มีคัพเค้กเล็ก แล้วก็มีนี่ Baby Dino Gummy นะก็คือลูกไดโนเสาร์และที่สำคัญหมึกกรุบต้องบอกว่าเวลาเข้าเซเว่นนะไม่ค่อยเจอเลยนะหมึกกรุบอะแต่หลังๆเนี่ยเริ่มเห็นเยอะแล้ว แล้วพี่ก็เลือกสีแดงมาเลยรสเผ็ดสุดมาเลยอ่ะใครชอบอันไหนอยากให้รีวิวอันไหนก่อนเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวเราไปเซเว่นสาขาที่สองต่อ มามาจะบอกว่าเซเว่นสาขาต่อไปอ่ะมีขนมเฮ้ย มีขนมน่าสนใจเยอะมาก พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเซเว่นแต่ละสาขามันมีของไม่เหมือนกันนี่น่ากินมากพี่เคยซื้อแบบนี้ไปรอบนึงแต่ว่าไม่ใช่ลายนี้นะคือเห็นแล้วแบบหยิบมาสองอันก่อนเลยเพราะว่ามันหายากอะหรือว่าเขาออกใหม่มาช่วงนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆอะใครเคยเจอแบบนี้สาขาจังหวัดไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดมันมีลายอื่นอะไม่รู้ว่าเขาทำมากี่ลายนะแต่ว่าเนี่ยซื้อลายเดียวกันมาเลยอ่ะอันนี้คือ Jolly Bear นะรถตุ๊กๆเอออันนี้น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็น candy เป็น packaging แบบเซเว่นมีขนมกระดาษนี่อันนี้ก็ซื้อมาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดพี่เคยกินรสโคลานะอันนี้แต่รอบนี้พี่ซื้อเป็นรส mix berry มาอันนี้น่าสนใจเพื่อนๆเอาไว้คู่กับลิปอันเมื่อกี้ได้เลยอ่ะอันนี้นี่ชานมไข่มุกหรือเปล่าแล้วก็นี่เราจะมาเป่าหมากฝรั่งกันด้วยเพื่อนๆมีนี่เพลมอเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะอันเนี้ยน่าสนใจมากนี่เหรียญทองไงเดี๋ยวเราจะมาแบบแข่งขันกีฬาไหมเราก็แบบได้เหรียญทอง <laughs> แล้วอันนี้น่าสนใจมากถึงแม้ว่าจะผ่านคริสต์มาสมานานแล้วก็อยากกินนะเพราะว่าแบบมันน่ารักอ่ะอ่ะอันนี้ก็คือเซเว่นสาขาที่ที่ไปเจอมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเออ อีกหนึ่งเซเว่นสุดท้ายบอกเลยว่าสำหรับขนมเซเว่นคือพี่ซื้อบ่อยมากๆเลยนะเพราะว่าแต่ละสาขาอย่างที่บอกไปว่าเขาชอบมีขนมที่ไม่เหมือนกันและอย่างสาขานี้ที่พี่ได้มานี่มีเนยอีกแล้วเจ๊ดือ chocolate ของ Choco City อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเขาชอบมีลายแปลกๆมาแล้วคือเห็นมันก็น่ากินใช่ปะมีอันนี้ด้วยยังไม่เคยลองนี่อันนี้อีกทาดามและอันนี้นี่ของ Playmore จริงๆอันนี้พี่เคยกินไปแล้วด้วยนะแต่มันนานแล้วลืมรสชาติแล้วว่ามันเป็นยังไงก็อยากจะแบบเห็นแล้วอยากกินอีก <laughs> มีอันนี้อันนี้มีเนยนี่มีเนยด้วยแล้วก็มีของดิสนีย์ซัมซุง และอันนี้ยังไม่เคยลองสามสาขาถ้ารวมกันเนี่ยทั้งหมดนะราคาเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทอะรวมกันสามสาขาแล้วนะและอีกหนึ่งร้านพลาดไม่ได้จริงๆพลาดไม่ได้จริงๆคือร้านแม่ เดี๋ยวรอบหน้านะเราจะมารีวิวร้านแม่กันด้วยว่าช่วงนี้แม่มีขนมอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่ามีน้องๆหลายคนก็คิดถึงคุณแม่ด้วยสำหรับขนมที่ซื้อมานะเพื่อนๆมีเท่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยรวมกันทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆเห็นนะราคา สามพันสี่ร้อยสาม บาทใช้เงินไป สามพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆก็หวังว่าปิดเทอมนี้ใครที่มีเวลาว่างนะหรือกำลังหาขนมกินเนี่ยก็อย่าลืมมาดูช่องพี่ทีเท่ด้วยเผื่อมีขนมอันไหนที่น้องๆเนี่ยอยากจะซื้อหรือกำลังสนใจอยู่ก็มาดูรีวิวจากช่องพี่ก่อนเลยกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆขนมใหม่ๆหรือว่าขนมเก่าๆนะพี่ก็จะไปหามารีวิวขนมอันไหนที่น่าสนใจอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ทีเท่ได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาล่ะช่วงนี้ฝนตกนะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย